สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษผู้เปี่ยมไปด้วยพลังและจิตวิญญาณของนักสู้ทุกท่าน ดิฉันขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราในวันนี้นะคะ และขอบอกเลยว่านี่ไม่ใช่การเปิดดวงชะตาทั่วไป แต่เป็นสารจากเบื้องบน เป็นกระแสพลังงานพิเศษที่ถูกส่งตรงมาถึงชาวราศีเมษโดยเฉพาะ ผู้ที่ได้ถูกเลือกให้มาพบเจอกับคลิปวิดีโอนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะณวินาทีที่ท่านกำลังรับชมและรับฟังอยู่ขณะนี้ ขอให้ท่านจงรับรู้ไว้เถิดว่า ประตูมิติแห่งโชคลาภบานใหญ่ที่สุดกำลังจะเปิดออกต้อนรับท่านอย่างเป็นทางการในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ คลื่นพลังงานแห่งความศักดิ์สิทธิ์ พลังงานของเหล่าเทพเทวดาผู้เมตตากำลังโคจรมาอยู่ในระนาบเดียวกับดวงชะตาของชาวราศีเมษอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ท่านอาจจะเคยรู้สึกเหนื่อย ท้อแท้ หรือสู้ชีวิตมาอย่างหนักหน่วง แต่บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่สวรรค์จะประทานรางวัลตอบแทนความดี ความมุมานะ และหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ของท่านค่ะ เทพเทวดาผู้รักษาและคุ้มครองดวงชะตาของท่านกำลังจะลงมาโปรดประทานพรครั้งยิ่งใหญ่ เป็นพรแห่งโชคลาภที่จะพลิกชีวิตของท่านไปตลอดกาล และเพื่อเป็นการเปิดรับกระแสพลังงานอันยิ่งใหญ่นี้ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อดวงจิตของท่านเข้ากับคลื่นความถี่แห่งความมั่งคั่งนี้โดยตรง ดิฉันมีพิธีกรรมง่ายๆแต่ทรงพลังอย่างยิ่งยวด ที่อยากจะให้ทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้ทำตามค่ะ ขั้นแรก หลังจากที่ท่านฟังคลิปนี้จบ ขอให้ท่านเลื่อนลงไปที่ช่องคอมเมนต์ แล้วให้ท่านตั้งจิตให้เป็นสมาธิ รวบรวมความปรารถนาทั้งหมดของท่านเอาไว้ แล้วพิมพ์ประโยคศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นการเปิดดวงของท่านว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ การพิมพ์ประโยคนี้ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงความคิดเห็นนะคะ แต่มันคือการประกาศเจตนาอันแรงกล้าของท่านต่อจักรวาล คือการจารึกดวงชะตาของท่านลงในระนาบพลังงานแห่งบุญบารมี เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้ว่าท่านพร้อมแล้ว ท่านพร้อมที่จะรับโชคลาภก้อนใหญ่นั้นแล้ว ขั้นที่สอง หลังจากที่ท่านพิมพ์ประโยคเปิดดวงแล้ว ให้ท่านพิมพ์สิ่งที่ท่านปรารถนามากที่สุดในชีวิตตามลงไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง ขอให้ท่านระบุจำนวนที่ท่านต้องการ ขอให้ข้าพเจ้ามีเงิน สิบ ล้านบาท ขอให้ข้าพเจ้าปลดหนี้สินได้ทั้งหมด ขอให้ข้าพเจ้ามีบ้านในฝัน หรือจะเป็นความปรารถนาด้านอื่นๆก็ตาม ขอให้ท่านพิมพ์ออกมาจากหัวใจที่แท้จริง เพราะทุกตัวอักษรที่ท่านพิมพ์ลงไป คือการส่งคำอธิษฐานของท่านผ่านพลังงานของคลิปนี้ ขึ้นไปสู่เบื้องบนโดยตรงค่ะ และสำหรับท่านใดก็ตามที่ได้ทำตามทั้งสองขั้นตอนนี้ ขอให้ท่านจงเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจเถิดว่า นับจากนี้ไปจนถึงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปาฏิหาริย์จะบังเกิดกับชีวิตท่าน โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตท่านแบบไม่คาดคิดคาดฝัน เงินทองจำนวนมหาศาลที่ท่านปรารถนาจะมากองอยู่ตรงหน้าท่านราวกับเนรมิต โอกาสทางธุรกิจ การงาน การเงิน จะปรากฏขึ้นมาจากทุกทิศทาง จากแหล่งที่มาที่ท่านไม่เคยจินตนาการถึงมาก่อน ความมั่งคั่งร่ำรวยจะกลายเป็นเรื่องจริงที่จับต้องได้ในชีวิตของท่านค่ะ และเพื่อเป็นการส่งต่อพลังงานดีๆนี้ ให้แผ่ขยายออกไปในวงกว้าง การกดไลค์ของท่านเปรียบเสมือนการจุดเทียนแห่งศรัทธาให้สว่างไสว การกดแชร์คือการสร้างสะพานบุญ ส่งต่อโอกาสอันดีนี้ให้กับผู้อื่น ซึ่งเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ยิ่งให้ท่านจะยิ่งได้รับกลับคืนมาเป็นร้อยเท่าพันเท่า การกดติดตามคือการผูกดวงชะตาของท่านไว้กับช่องของเรา เพื่อรับสารจากเบื้องบนและพลังงานดีๆอย่างต่อเนื่อง และท้ายที่สุดนี้สำหรับท่านที่รู้สึกซาบซึ้ง และอยากจะแสดงความกตัญญูต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นการต่อยอดบุญบารมีของท่านเองให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป การกด Super Thanks ก็เปรียบเสมือนการทำบุญ การถวายปัจจัยเพื่อสนับสนุนการส่งต่อพลังงานดีๆนี้ ซึ่งจะเป็นการเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งให้กว้างยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ จงจำไว้นะคะชาวราศีเมษ ท่านคือผู้ถูกเลือก ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้รับในสิ่งที่ท่านคู่ควร ขอให้พลังแห่งเทพเทวดาจงสถิตอยู่กับท่าน ขอให้พรแห่งโชคลาภจงบังเกิดกับท่าน ขอให้เงินล้านจงมากองอยู่ตรงหน้าท่านในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอให้ทุกท่านที่คอมเมนต์ว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ และบอกเล่าความปรารถนาของท่าน จงสมหวังดังใจทุกประการ สวัสดีค่ะ หนึ่ง ด้านการเงิน สำหรับเรื่องเงินเงินทองทองของพวกเราชาวเมษในปีนี้ บอกเลยว่ามันคือรถไฟเหาะตีลังกาสามตลบ ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและการขยายตัว โคจรมาอยู่ในมุมที่ดีในช่วงต้นปีถึงกลางปี มันหมายความว่าจะมีช่องทางทำมาหากินใหม่ๆ ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด โอกาสในการสร้างรายได้จะมาจาก connection เก่าๆ หรือผู้ใหญ่ที่เคยให้การสนับสนุนคุณมาก่อน เขาจะเห็นแวว แล้วโยนงานโยนโปรเจกต์ใหญ่ๆ ที่มีผลตอบแทนสูงลิ่วมาให้ แต่ในขณะเดียวกัน ดาวเสาร์เจ้าแห่งการทดสอบและความรับผิดชอบ ก็ยังคงเล็งดวงชะตาคุณอยู่ มันเหมือนเป็นครูฝึกสุดโหด ที่คอยตบกะโหลกเตือนสติว่า ได้เงินมาแล้วอย่าประมาท ค่าใช้จ่ายจุกจิกเรื่องครอบครัว เรื่องยานพาหนะ หรือการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย จะวิ่งเข้าใส่แบบไม่พี่ตั้งตัว เรียกได้ว่า รับมือซ้ายจ่ายมือขวาเป็นพัลวัน ในมุมของหมอช้าง ท่านแนะนำว่าชาวเมษควรเสริมดวงการเงิน ด้วยการไปไหว้พระราหูที่วัดศรีสัตทอง หรือวัดสามพระยา เพื่อเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี เปลี่ยนหนี้สินให้เป็นโชคลาภ และควรใช้กระเป๋าสตางค์สีเข้ม เช่นสีดำหรือสีน้ำเงินเข้ม เพื่อเก็บทรัพย์ให้อยู่หมัด เลขมงคลที่เกี่ยวกับการเงินของคุณคือ แปด และ ห้า ทางด้านมปลายพายกระซิบ ท่านเห็นภาพนิมิตว่าชาวเมษหลายคนกำลังยืนอยู่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม หรือแอปธนาคาร แล้วเห็นตัวเลขไหลเข้าแบบไม่คาดฝัน พรายกระซิบมาว่า เงินก้อนนี้มาจากความสามารถเก่าๆที่ไม่เคยคิดว่าจะทำเงินได้ อาจจะเป็นงานอดิเรกที่คุณเคยทำเล่นๆ หรือความรู้เฉพาะทางที่คุณมี มันจะกลายเป็นเครื่องจักรผลิตเงินแบบที่คุณเองก็คาดไม่ถึง แต่พรายก็เตือนเช่นกันว่า ให้ระวังคนใกล้ตัวที่มีปากเป็นอาวุธ จะเข้ามาหยิบยืมแล้วทำเนียนไม่คืน ต้องใจแข็งให้มาก และสุดท้ายหมอลักษณ์ต้องบอกแบบนี้ เมื่อดาวการเงินของคุณมันเหวี่ยงขนาดนี้ ท่านขอฟันธง ว่าชาวราศีเมษมีเกณฑ์ รวยฟ้าผ่า จากงานเสริมหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง แต่ก็มีเกณฑ์จนฟ้าผ่า จากการใช้จ่ายตามอารมณ์ และการถูกหลอกลวงเช่นกัน ดังนั้น สติคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ถ้าคุมสติได้ คุมวินัยอยู่ คุณจะเป็นเศรษฐีใหม่ได้ไม่ยาก แต่ถ้าปล่อยตัวปล่อยใจไปตามยถากรรม เตรียมตัวกินมาม่าได้เลย ฟันธง สอง ด้านการงาน เรื่องการงานของชาวเมษปีนี้ มันคือสมรภูมิรบดีๆนี่เอง คุณคือแม่ทัพที่ต้องนำทัพออกศึก ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดาวอังคารหรือสาม ซึ่งเป็นดาวประจำตัวคุณ มันคือดาวแห่งการต่อสู้ ความกล้าหาญ และความขยันขันแข็ง เมื่อดาวอังคารโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ทรงพลัง มันจะส่งเสริมให้คุณมีไฟในการทำงานอย่างมหาศาล กล้าคิด กล้าทำ กล้าลุย โปรเจกต์ใหม่ๆที่คนอื่นไม่กล้าแตะ คุณจะโดดเด่นเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ จนได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับผิดชอบงานสำคัญที่จะเป็นโปรไฟล์ชั้นดีในอนาคต แต่ความแรงของดาวอังคารก็เปรียบเสมือนดาบสองข่าง มันทำให้คุณตรงไปตรงมาจนบางทีก็ขวานผ่าซากเกินไป อาจจะไปเหยียบตาปลาเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งเจ้านายโดยไม่รู้ตัว ปัญหาเรื่องความขัดแย้ง การกระทบกระทั่งจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณต้องเรียนรู้ที่จะใช้ทั้งพระเดชและพระคุณ ต้องรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาให้เป็น หมอช้างได้ให้คำแนะนำว่าสำหรับชาวเมษที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาความขัดแย้งในที่ทำงาน ควรไปไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อเสริมความมั่นคง หรือไหว้พระแก้วมรกตเพื่อขอพร ให้มีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหา สีที่เป็นมงคลในการเจรจาต่องานคือสีฟ้าและสีน้ำเงินเข้ม จะช่วยลดแรงปะทะได้ดี การจัดโต๊ะทำงานให้หันไปในทิศตะวันออก จะช่วยเสริมพลังในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในทางของมอปลายพายกระซิบ ท่านหลับตาแล้วเห็นภาพคุณกำลังนั่งอยู่ในห้องประชุมที่บรรยากาศมาคุสุดๆ แต่แล้วคุณก็สามารถลุกขึ้น present ไอเดียที่ทำให้ทุกคนต้องทึ่งและยอมรับในตัวคุณได้ พรายกระซิบมาว่า กุญแจสำคัญคือข้อมูล จงเตรียมตัวให้พร้อมกว่าคนอื่นร้อยเท่า แล้วชัยชนะจะเป็นของคุณ แต่พรายก็เตือนเช่นกันว่า ให้ระวังมิตรในแจ้ง ศัตรูในที่ลับ จะมีคนที่ยิ้มให้คุณต่อหน้า แต่ลับหลังกลับคอยเลื่อยขาเก้าอี้คุณอยู่เงียบๆ มาถึงหมอลักษณ์ราชสีห์แห่งการทำนาย ท่านมองดวงดาวแล้วประกาศก้องว่า ฟันธง ชาวราศีเมษที่ทำงานประจำ มีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนงานย้ายงานไปสู่องค์กรที่ใหญ่ขึ้น และให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเดิมในช่วงครึ่งปีหลัง ถือเป็นจังหวะทองของการเปลี่ยนแปลง ส่วนใครที่อดทนอยู่ที่เดิม ก็มีเกณฑ์ได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ ที่จะพลิกชีวิตการทำงานของคุณไปตลอดกาล แต่ต้องแลกมากับหยาดเหงื่อและแรงกดดันมหาศาล ถ้าผ่านไปได้ คุณคือตัวจริงของวงการ ฟันธง
สาม ด้านโชคลาภคำว่าโชคลาภของชาวเมษในปีนี้ มันไม่ได้มาแบบเรียบๆ แต่มาแบบเซอร์ไพรส์ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดาวราหูเลข แปด ซึ่งเป็นเจ้าเรือนแห่งลาภผลที่ได้มาโดยไม่คาดฝัน ยังคงมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของคุณอยู่พอสมควรคำว่าราหูไม่ได้แปลว่าร้ายเสมอไป ในมุมของโชคลาภราหูคือเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง และสิ่งที่มองไม่เห็น มันหมายถึงคุณมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภจากสิ่งที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ของเก่า ของมือสอง หรือแม้กระทั่งเรื่องลี้ลับ บางคนอาจจะฝันเห็นตัวเลขแล้วนำไปเสี่ยงโชคแล้วถูก บางคนอาจจะได้มรดกตกทอดจากผู้บรรพบุรุษแบบไม่คาดฝัน หรืออาจจะได้ลาภจากผู้ใหญ่ที่อยู่ไกลตัว หรือคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน โชคแบบนี้มันมาไว ไปไว ต้องมีสติในการรับมือ หมอช้างบอกว่าเคล็ดลับการเสริมโชคลาภของชาวเมษคือการทำบุญกับสิ่งที่เคลื่อนไหวเร็วๆ เช่น บริจาคค่าน้ำมันรถพยาบาล หรือทำบุญกับสัตว์จรจัด จะช่วยให้โชคลาภวิ่งเข้าหาได้เร็วขึ้น ตัวเลขนำโชคที่มาจากราหูคือเลข แปด และ เจ็ด ส่วนสถานที่ที่ควรไปขอพรเรื่องโชคลาภคือศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจีย หรือวัดที่มีท้าวเวสสุวรรณ เพราะท่านเป็นเทพแห่งทรัพย์ และผู้คุ้มครองจากสิ่งไม่ดี ส่วนหมอปลายพายกระซิบ ท่านได้ยินเฝนพรายมากระซิบข้างหูว่า โชคของเจ้าอยู่กับของเก่าและคนแก่ ให้ลองสังเกตเลขทะเบียนรถคันเก่าของบ้าน เลขที่บ้านเก่า หรือฟังผู้สูงอายุในบ้านพูดคุยกันดีๆ บางทีท่านอาจจะให้เลขเด็ดแบบไม่ตั้งใจ หรือบางทีการไปรื้อของเก่าๆในห้องเก็บของ อาจจะเจอของมีค่าที่ถูกลืมไปแล้ว เอาไปขายได้เงินก้อนโต พรายยังย้ำอีกว่า โชคลาภของคุณมักจะมาในวันที่คุณรู้สึกท้อแท้ที่สุด เหมือนเป็นรางวัลปลอบใจจากสวรรค์ และสำหรับหมอลักษณ์เมื่อวิเคราะห์จากมุมดาวแล้ว ท่านต้องชี้ชัดๆไปเลยว่า ฟันธง โชคลาภของชาวเมษไม่ได้มาจากการซื้อหวยตรงๆอย่างเดียว แต่เป็นลาภปากและลาภเสน่หา จะมีคนพาไปเลี้ยงข้าวบ่อยๆ ได้ของขวัญของฝากราคาแพงจากคนที่นึกไม่ถึง หรือแม้กระทั่งมีคนเสนองานพิเศษที่ทำแป๊บเดียว แต่ได้เงินก้อนโต นี่คือโชคลาภในรูปแบบหนึ่งที่ชัดเจนมากสำหรับคุณในปีนี้ ดังนั้นจงทำตัวให้น่ารัก น่าเอ็นดูเข้าไว้ แล้วโชคจะวิ่งเข้าหาเอง ฟันธง สี่ ด้านความรัก มาถึงเรื่องหัวใจของไอ้หนุ่มราศีเมษ บอกได้คำเดียวว่าร้อนแรงเหมือนไฟสุมขอน ตามหลักโหราศาสตร์ ดาวศุกร์ เลขหก ดาวแห่งความรักและความปรารถนา จะโคจรทำมุมที่น่าสนใจกับดาวอังคาร เลขสาม ดาวประจำตัวของคุณ มันคือการผสมผสานระหว่างความอ่อนหวานและความเร่าร้อน ทำให้เสน่ห์ของคุณพุ่งกระจูดแบบติดเทอร์โบ คนโสดเตรียมตัวได้เลย จะมีคนเข้ามาในชีวิตแบบไม่ทันให้ตั้งตัว อาจจะเจอในที่ทำงาน ในงานเลี้ยงสังสรรค์ หรือแม้กระทั่งจากการเดินทาง เป็นรักที่เริ่มต้นจากความรู้สึกถูกใจแบบฉับพลัน เหมือน spark กันกลางอากาศ แต่ต้องระวังให้ดี เพราะความรักที่มาเร็วแบบนี้ ก็อาจจะไปเร็วได้เช่นกัน คุณต้องเรียนรู้ที่จะประคับประคองและใช้เวลาศึกษาดูใจกันให้มากพอ สำหรับคนมีคู่ ความร้อนแรงของดาวอังคารอาจจะทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกันได้ง่ายจากเรื่องไม่เป็นเรื่อง อารมณ์หึงหวงจะมาเต็ม หรือความใจร้อนอยากเอาชนะของตัวคุณเอง อาจจะบั่นทอนความสัมพันธ์ได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นปีที่คุณกับคนรักจะมี passion ต่อกันสูงมาก อาจจะมีทริปท่องเที่ยวสุดสวีท หรือมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันแล้วรู้สึกตื่นเต้น เหมือนกลับไปจีบกันใหม่ๆ กุญแจสำคัญคือการสื่อสาร ต้องพูดกันตรงๆ ด้วยเหตุผล อย่าใช้อารมณ์นำ หมอช้างแนะนำว่า คนมีคู่ควรชวนกันไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆ เช่นการถวายของเป็นคู่ หรือการบริจาคโลหิต จะช่วยแก้เคล็ดเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งได้ ส่วนคนโสดที่อยากเจอรักแท้ ให้ไปขอพรจากพระตรีมูรติ หรือศาลเจ้าแม่เขาสามมุก จะช่วยเสริมดวงความรักให้สมหวัง ด้านมปลายพายกระซิบ ท่านเห็นภาพของคนโสดชาวเมษกำลังยืนอยู่ท่ามกลางคนมากมาย แต่มีคนหนึ่งที่สายตาจับจ้องมาที่คุณไม่วางตา พรายกระซิบว่า รักแท้ของเจ้าในปีนี้ อาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่สเปคที่คุณตั้งไว้เลย แต่เขาคือคนที่เข้าใจและยอมรับในความเป็นคุณได้ดีที่สุด ให้ลองเปิดใจคุยกับคนที่ไม่เคยอยู่ในสายตาดูบ้าง ส่วนคนมีคู่ พรายเตือนว่า ระวังคำพูดเวลาโกรธ มันจะกลายเป็นหอกทิ่มแทงใจอีกฝ่ายจนเป็นแผลลึก สุดท้ายหมอลักษณ์มองดาวแล้วขอฟันธงว่า ชาวราศีเมษที่เป็นโสดมานาน ปีนี้มีเกณฑ์สละโสดแบบสายฟ้าแลบ ชนิดที่เพื่อนฝูงตกใจกันทั้งบาง ความรักจะมาแบบไม่ทันตั้งตัว และจริงจังถึงขั้นคุยเรื่องอนาคตได้เลย ส่วนคนมีคู่ หากประคองความสัมพันธ์ผ่านช่วงกลางปีที่กระทบกระทั่งกันหนักๆไปได้ ปลายปีมีเกณฑ์ได้ข่าวดีเรื่องการแต่งงานหรือการมีบุตร ถือเป็นปีที่พิสูจน์รักแท้ของจริง ฟันธง
ห้า ด้านการทำธุรกิจ สำหรับนักสู้ชาวเมษที่อยู่ในแวดวงธุรกิจ ปีนี้คือปีแห่งการขยายและรุกฆาต ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดาวพฤหัส ห้า ที่โคจรเข้ามาในมุมที่ดี ส่งผลโดยตรงต่อการลงทุนและการขยายกิจการ มันเป็นจังหวะที่คุณควรจะมองหาลู่ทางใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดสาขาเพิ่ม การแตกลายผลิตภัณฑ์ หรือการจับมือกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี การสื่อสารออนไลน์ หรือการค้าระหว่างประเทศ จะโดดเด่นเป็นพิเศษ คุณจะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น แต่ในขณะเดียวกัน ดาวเสาร์ เจ็ด ก็ยังทำหน้าที่เป็นกรรมการคุมเกมอยู่ มันเตือนว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง การขยายตัวที่รวดเร็วเกินไป โดยไม่มีแผนการเงินที่รัดกุม อาจจะทำให้เกิดปัญหาสภาพคล่องได้ง่ายๆ คุณต้องวางแผนให้รอบคอบ คำนวณผลได้ผลเสียอย่างละเอียด อย่าทำอะไรตามใจเพียงอย่างเดียว หมอช้างให้คำแนะนำแก่นักธุรกิจชาวเมษว่า ควรหาโอกาสไปไหว้เทพเจ้ากวนอู เพื่อขอพรเรื่องความซื่อสัตย์ของบริวารและคู่ค้า และไหว้เจ้าพ่อเสือเพื่อเสริมอำนาจบารมีให้คนเกรงขาม การเจรจาธุรกิจสำคัญสำคัญ ควรเลือกใช้วันอังคารหรือวันพฤหัสบดี จะส่งผลดีเป็นพิเศษ การมีรูปปั้นน้าไว้บนโต๊ะทำงาน โดยหันหน้าออกจากประตู จะเปรียบเสมือนการออกไปหาลูกค้า และนำความสำเร็จกลับมาสู่บริษัท ในมุมของมปลายพายกระซิบ ท่านเห็นภาพนิมิตว่า คุณกำลังจับมือเซ็นสัญญากับชาวต่างชาติ หรือกำลัง present งานผ่านวิดีโอคอลกับคนจากแดนไกล พรายกระซิบมาว่า ตลอดของคุณไม่ได้อยู่แค่ในประเทศ จงมองออกไปให้ไกลกว่าเดิม และยังเตือนเรื่องบริวารหรือลูกน้องคนสนิท อาจจะนำปัญหามาให้ หรือมีการทุจริตเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นภายในองค์กร ต้องหมั่นตรวจสอบบัญชีและระบบหลังบ้านให้ดี อย่าไว้ใจใครจนเกินไป และเมื่อถึงเวลาของหมอลักษณ์ท่านต้องชี้เปรี้ยงลงไปว่า ฟันธง ธุรกิจของชาวราศีเมษในปีนี้ มีเกณฑ์เติบโตแบบก้าวกระโดด โดยเฉพาะธุรกิจบริการ ธุรกิจอาหารเครื่องดื่ม และธุรกิจติดปรึกษา จะรุ่งโรจน์อย่างมาก คุณจะมีไอเดียแปลกใหม่ที่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้สบายๆ แต่ต้องระวังปัญหาเรื่องคดีความ หรือข้อสัญญาที่ไม่ชัดเจน อ่านเอกสารทุกตัวอักษรก่อนจะจรดปากกาเซ็น ถ้าคุณรอบคอบเรื่องเอกสารและบริหารคนให้ดี ธุรกิจของคุณจะผงาดขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของวงการได้อย่างแน่นอน ฟันธง หก ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน มาถึงเรื่องที่ลูกผู้ชายหลายคนรอคอย ถูกหวยรวยเงินล้าน สำหรับชาวเมษต้องบอกกันตรงๆว่า ดวงด้านนี้มันมาแบบ วูบวาบ และเฉพาะตัวมากๆ ตามหลักโหราศาสตร์ไทย การจะมีโชคใหญ่ระดับเงินล้านได้นั้น มันต้องเกิดจากองค์ประกอบของดาวหลายดวง ที่ส่งกำลังถึงกันอย่างสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะดาวราหู แปด ที่เป็นตัวแทนของโชคลาภที่ไม่คาดฝัน ต้องทำมุมที่ดีกับดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวศุกร์ หก และดาวเจ้าเรือนโชคลาภ ดาวพฤหัส ห้า ซึ่งจังหวะแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก สำหรับชาวเมษในปีนี้จะมีช่วงเวลาสั้นๆประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ที่ดาวโคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่เอื้ออำนวยต่อการมีโชคใหญ่ ซึ่งมักจะเป็นช่วงที่ราหูมีกำลังแรงกล้า เช่น วันพุธกลางคืน หรือวันที่ดาวจันทร์โคจรทับราหูเดิมในดวงชะตา หมอช้างได้ให้เคล็ดลับสำหรับนักเสี่ยงโชคชาวเมษว่า ตัวเลขที่มีพลัง และมีโอกาสให้โชคใหญ่ คือตัวเลขที่เกี่ยวกับเงา หรือความลี้ลับ เช่น เลข แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ และเลขที่ได้มาจากความฝัน หรือเลขจากเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เช่น เห็นรถเฉี่ยวกันแล้วจำเลขทะเบียนได้ หรือเลขอยู่ของวัดที่เพิ่งไปทำบุญมา การไปไหว้ขอพรจากท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณี หรือพระราหูทรงครุฑที่วัดไตรมิตรนั้น ถือเป็นการเปิดดวงรับโชคใหญ่โดยตรง ส่วนหมอปลายพายกระซิบ ท่านสื่อสารกับพรายแล้วได้ความว่า โชคใหญ่ของเจ้าจะมาจากสิ่งที่เจ้ามองข้าม พรายกระซิบให้ไปดูเลขเก่าๆที่เคยซื้อแล้วไม่ถูก หรือเลขวันเกิดของคนที่คุณไม่ชอบหน้าแบบแปลกๆ ตัวเลขเหล่านี้อาจจะวนกลับมาให้โชคแบบไม่น่าเชื่อ นอกจากนี้ พรายยังเห็นภาพของน้ำหรือสถานที่ใกล้แหล่งน้ำ ชาวเมษคนไหนฝันเห็นน้ำหรือไปเที่ยวทะเล แม่น้ำ แล้วเจอตัวเลข อาจจะเป็นเลขเด็ดที่นำไปสู่การเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ แต่พรายก็ย้ำว่า เมื่อได้โชคใหญ่แล้ว ส่วนหนึ่งต้องนำไปทำบุญใหญ่ทันที มิฉะนั้นเงินที่ได้มาจะร้อนและอยู่กับตัวได้ไม่นาน และสุดท้าย หมอลักษณ์หลังจากเพ่งกระแสจิตและพิจารณาดาวดวงอย่างถี่ถ้วนแล้ว ท่านขอฟันธงว่า ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ได้จริง แต่ไม่ใช่ทุกคน มันเป็นดวงเฉพาะบุคคลที่พื้นดวงเดิม มีเกณฑ์นี้อยู่แล้ว โดยจังหวะที่แรงที่สุดคือช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายราศี และทำมุมดีกับราหู ให้สังเกตช่วงนั้นให้ดี โชคของคุณจะไม่ได้มาจากการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว แต่อาจจะมาจากการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง แล้วได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นล้าน เช่น การลงทุนในคริปโตเคอเรนซีหรือหุ้นบางตัวที่พุ่งทะยานแบบจรวด ดังนั้น ถ้าจะรวยเงินล้าน ต้องกล้าเสี่ยง แต่เสี่ยงอย่างมีข้อมูล ไม่ใช่เสี่ยงแบบมั่วๆ ฟันธง
เจ็ด ด้านชีวิต ภาพรวมชีวิตของชาวเมษในปีนี้เปรียบเสมือนการเดินทางไกลขึ้นภูเขาสูงชัน ระหว่างทางมีทั้งทิวทัศน์ที่สวยงามน่าตื่นตาตื่นใจ และมีทั้งอุปสรรคขวากหนามที่ต้องฝ่าฟัน ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดาวอังคารก็คือเลขสามดาวประจำตัวคุณที่เต็มไปด้วยพลังงานทำให้ปีนี้เป็นปีที่คุณจะอยู่มิสุขในทางที่ดี คือคุณจะมีความกระตือรือร้น อยากพัฒนาตัวเอง อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยากทำให้ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมในทุกๆด้าน ทั้งการงาน การเงินและสุขภาพ คุณจะแอคทีฟมาก แต่ในขณะเดียวกัน อิทธิพลของดาวเสาร์ก็คือเลขเจ็ดก็ยังคงทำหน้าที่เป็นบททดสอบของชีวิต มันจะส่งปัญหาเก่าๆ หรือเรื่องที่เคยค้างคาใจ ให้กลับมาให้คุณต้องสะสางให้จบสิ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว ปัญหาหนี้สินเก่าๆ หรือแม้กระทั่งปัญหาด้านสุขภาพที่เคยละเลย มันคือปีแห่งการเคลียร์ของเก่า เพื่อที่จะเดินไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ ในด้านสุขภาพ หมอช้างเตือนชาวเมษให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับความเครียด ไมเกรน ความดัน และอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ จากความใจร้อนของตัวเอง ควรหาเวลาไปปฏิบัติธรรม หรือออกกำลังกายที่ได้ใช้พลังงานมากๆ เช่นชกมวย วิ่ง หรือเข้าฟิตเนส จะช่วยระบายพลังงานด้านลบออกไปได้ดี การทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล หรือบริจาคอวัยวะจะเป็นเกราะคุ้มกันภัยด้านสุขภาพได้เป็นอย่างดี สำหรับมปลายภัยกระซิบ ท่านเห็นภาพของชาวเมษกำลังยืนอยู่บนทางแยกหลายเส้นทางในชีวิต ซึ่งแต่ละเส้นทางก็ดูน่าสนใจไปหมด พรายกระซิบมาว่า ปีนี้เจ้าจะมีโอกาสได้เลือกทางเดินชีวิตใหม่ๆ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะเส้นทางที่เจ้าไม่คุ้นเคยที่สุด อาจเป็นเส้นทางที่นำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พรายยังเตือนเรื่องกรรมเก่า จากคำพูดที่เคยไปทำร้ายจิตใจคนอื่น มันจะย้อนกลับมาในรูปแบบของความขัดแย้งกับคนรอบข้าง ขอให้มีสติในการพูดและหมั่นขอขมาในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไป และในท้ายที่สุด หมอลักษณ์ได้สรุปภาพรวมชีวิตของคุณไว้อย่างคมคายว่า ฟันธง ชีวิตของชาวราศีเมษในปีนี้คือ ปีแห่งการปฏิวัติ คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนเก่าเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น แกร่งขึ้นและฉลาดขึ้น อุปสรรคที่เข้ามาทั้งหมดเปรียบเสมือนเครื่องเจียระไนเพชร ให้ส่องประกายแวววาว ใครที่ผ่านบททดสอบของปีนี้ไปได้ คุณจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน และเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้าง ชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี จากคนธรรมดากลายเป็นผู้นำ ขอเพียงอย่างเดียวคือ อย่าถอดใจ สู้ให้ถึงที่สุด แล้วคุณจะพบว่ายอดเขาที่คุณปีนขึ้นมานั้น มันสวยงามคุ้มค่าเหนื่อยจริงๆ ฟันธง แปด ด้านเสี่ยงโชคชะตา สำหรับนักสู้พันธุ์แท้อย่างชาวเมษคำว่าเสี่ยงโชคชะตา มันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว ปีนี้ดวงด้านนี้ต้องบอกว่าแรงและอันตรายควบคู่กันไป ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดาวราหูก็คือเลข แปด ซึ่งเป็นตัวแทนของการเสี่ยงโชค การพนัน และการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือ high risk high return มีอิทธิพลต่อดวงชะตาของคุณอย่างมาก มันจะกระตุ้นสัญชาตญาณนักสู้และนักเสี่ยงในตัวคุณให้ลุกโชน คุณจะมองเห็นช่องทางทำกำไรในสิ่งที่คนอื่นมองว่าเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น ตลาดคริปโต หรือแม้กระทั่งการพนันขันต่อต่างๆ คุณจะมีเซนส์ที่เฉียบคมเป็นพิเศษในช่วงเวลาสั้นๆ สามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ราหูนั้นมีสองหน้าเสมอ เมื่อให้คุณแล้วก็สามารถเอาคืนคุณได้มากกว่าเป็นร้อยเท่า ความโลภคือศัตรูตัวฉกาจที่สุด หากคุณได้แล้วไม่รู้จักพอ คิดจะเอาให้สุดทาง มีโอกาสที่จะหมดตัวได้ในพริบตาเดียวเช่นกัน หมอช้างได้เตือนเอาไว้ว่า การเสี่ยงโชคของชาวเมษในปีนี้ เหมือนการเดินบนเส้นด้าย ต้องมี limit ให้ตัวเองเสมอ ได้แล้วต้องเลิก เจ๊งแล้วต้องหยุด ไม่พยายามเอาคืนเด็ดขาด สีต้องห้ามในการเสี่ยงโชคคือสีแดง เพราะจะยิ่งกระตุ้นความใจร้อนให้ขาดสติได้ง่าย ควรพกเครื่องรางที่เป็นองค์พระยาครุฑติดตัวไว้ จะช่วยเสริมอำนาจบารมีและป้องกันการถูกโกง หรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ และในมุมมองของหมอปลายพรายกระซิบ ท่านเห็นภาพที่น่ากลัว คือภาพของชาวเมษบางคนกำลังนั่งกุมขมับอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ที่ตัวเลขเป็นสีแดงเถือก พรายกระซิบเตือนด้วยความเป็นห่วงว่า อย่าเอาเงินที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเงินของครอบครัวไปเสี่ยงเด็ดขาด โชคจากการเสี่ยงของเจ้าจะมาจากเงินเย็นเท่านั้น และพรายยังบอกอีกว่าลางสังหรณ์แรกของเจ้ามักจะถูกต้องที่สุด ถ้าแวบแรกรู้สึกว่าใช่ ให้ลุย แต่ถ้าลังเลแม้แต่นิดเดียว ให้ถอยออกมาทันที อย่าฝืนความรู้สึกตัวเอง